เชื่ออย่าลบหลู่นะบัวผมจะให้คาถาคุณนะ มา โอ้ได้ของดีไปแล้วลูกดูแลตัวเองไป ไปลุย เฮ้ยอะไรนะ มันดังยับยับยับเหรอเฮ้ยเฮ้ยคุณไปได้ของดีมาจากไหนเฮ้ย โอ้โหคุณเสกของเลยนะเนี่ยฮะ
เสกของเข้าปากเหรอ
ครับผม
โอ้เก่งเนาะ
คาถาดีไปลูกไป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 
ไปไหนล่ะ
ต่อสู้
อ๋อต่อสู้
ต่อสู้เลย อ่ะเอามามาโอเค อ่ะอ่ะโอ้ยเฮ้ยมาเป็นยาเพ อ่าพี่ขอพี่โอ้เอาไปคือเอาไปอยู่แล้ว
เอา
เฮ้ย
ของขึ้นละ
เรา เราไม่อยู่แล้วจะเราไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แล้ว
เอาเฮ้ย
เอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แล้ว
เอา
อาจารย์เอาไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้โหอาจารย์โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยระงับเหรอ
โอ้อาจารย์เอาไม่อยู่แล้วอาจารย์ยุ่งโอ้โห
โอ้ โอ้อาจารย์
อาจารย์เอาไม่อยู่แล้ว
ลบหลู่อาจารย์เหรอ
ว้า
โอ้ยอ่า
ไปเอาสงบนะลูกนะต่อจากนี้ชีวิตดีขึ้นไปไปลูกไปไปหากินไปลูก
อ่า โอ้แม่ สู้กันเลยโอ้เหยียบหัวอาจารย์แล้วอ่ะ
ใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นอาจารย์นี่อาจารย์เองลูกลูกโอ้โหของไม่อยู่แล้ว
โอ้ย เป่ามนต์ให้แท้ๆเป่ามนต์เมื่อกี้แท้ๆ
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ โอ้ย
ย
นี่อาจารย์เองนี่อาจารย์เองอาจารย์เอง
อาจารย์เน่
อาจารย์เอง
โอ้ย
โอ
โอ้ย้
ยโชคดีนะโอ้ย ผมไปทำผสม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกศิษย์เกือบของขึ้นเกือบตายนะอาจารย์น่ะ
เหรอ ใจเกือบตาย
อาจารย์เกือบตายโอเคอ่าเออ
โอ้ยหนักเลยคนเดิมอีกโอ้ยนี่ของของเสื่อมนี่ว่ะ
โอ้ย อ่ะหนึ่ง
ใจของเสื่อม
เออเออ
โอ้ยใจของเสื่อมใจของเสื่อมแล้วใจของเสื่อมแล้ว ตัวใครตัวมาแล้ว
ไปแล้วไปเลยไปเลยลูก